มีคลิปหนึ่งว่อนในโลกโซเชียลนะ เป็นนักท่องเที่ยวอินเดียคนหนึ่งที่ถูกเสือตะปบขณะที่กำลังลงไปนั่งเซลฟี่ข้างๆเสือนี่แหละ คือมีคนตาดี เห็นว่าเสือที่ไปตะปบนักท่องเที่ยวคนนี้น่าจะอยู่ในสวนเสือของประเทศไทยนะ คือตอนนี้ยังไม่ชัดนะคุณผู้ชมครับว่าเป็นสวนเสือไหนเพียงแต่ว่าก็มีสวนเสือของจังหวัดภูเก็ตเขาออกมาชี้แจงแล้วบอกว่าไม่ใช่สวนเสือของเขานะครับคุณผู้ชมไปดูช่วงนั้นกันนิดนึง ร้องเสียงหลงเลยอ่ะดูนะครับนักท่องเที่ยวอินเดียคนนี้ก็เดินมาข้างๆแล้วก็กำลังจะลงไปนั่งเซลฟี่เนี่ยนะครับและจังหวะนี้เสือตะปบเขาให้เลยอ่ะ ดูสิ แล้วก็ร้องออกมาแบบ คือด้วยความกลัวนะแล้วก็คงเจ็บด้วยแหละครับ คลิปนี้เนี่ยนะครับมีคนเอามาลงใน X หรือว่า Twitter นะครับเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็กลายเป็นไวรัลอยู่ในโลกออนไลน์ในเวลานี้ ว่าโอ้โหนี่เสือที่ไหนเนี่ยทำไมมันดูดุร้ายเหลือเกินเฮ้ยปกติเสือที่เขาเอามาแสดงโชว์เนี่ยมันจะค่อนข้างเชื่องอะนะ แต่นี่ ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยเห็นไหมแค่จะไปถ่ายรูปด้วยเฉยๆโอ้โหมันตะปบทันที มีคนตาดีคุณผู้ชมครับ แล้วก็มองว่าเสือตัวนี้น่าจะอยู่ในสวนเสือในประเทศไทยนี่แหละ เราก็เลยลองไปที่สวนเสือจังหวัดภูเก็ตก่อนละกันนะครับชื่อว่า Tiger Kingdom อยู่บนถนนพระบารมีนะครับ ก็ไปเจอกับตัวแทนของสวนเสือที่ว่านี้นะครับที่ออกมาชี้แจง ซึ่งกรรมการผู้บริหารของบริษัทสวนเสือภูเก็ตนะครับคุณทิพวรรณ ปทุมมณีเนี่ยยืนยันว่าคลิปที่ว่านี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในสวนเสือภูเก็ตแน่นอนครับ คือเขาบอกใบ้มาด้วยนะบอกว่าคนที่เคยไปเที่ยวพวกสวนเสือพวกนี้
ค่ะ
น่าจะมองออกว่าเป็นสวนเสือไหน
แต่เธอไม่บอก
เธอไม่บอก
อืม
เดี๋ยวโดนฟ้องไง
ค่ะ
ก็ให้คนไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับ สำหรับที่นี่เขาบอกว่าสวนเสือภูเก็ตไม่มีการล่ามโซ่เหมือนที่เห็นในคลิปแน่นอนส่วนเสื้อที่เจ้าที่ใส่นะครับก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าในคลิปก็ไม่ใช่ของสวนเสือภูเก็ตนะครับยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับขณะเดียวกันอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างๆน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่แหละบอกว่าสวนเสือที่ภูเก็ตมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วเขาจะพยายามไม่ทำให้เสือเครียดอ่ะไม่ล่ามโซ่ไม่ลากจูงเด็ดขาดนะครับพนักงานก็ถูกฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี เสือทุกตัวก็เพาะพันธุ์เองผ่านการเลี้ยงดูจากมนุษย์ เชื่องแน่นอนเขาบอกว่าสวนเสือภูเก็ตเสือเชื่องไม่ต่างจากแมวเลยนะ
อืม
<laughs> ขนาดนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ต้องระวังอยู่ดีนะโดยเฉพาะมาตรการด้านความปลอดภัยนะครับก็จะเน้นย้ำเป็นพิเศษ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวมั่นใจได้เลยนะครับว่ามาเที่ยวที่สวนเสือภูเก็ตแล้วปลอดภัยแน่นอนครับ
ก็ให้ทำตาม
เราไม่ ให้เสือเขาเครียดโดยการที่ล่ามโซ่หรือว่าชักจูงนะคะ แล้วก็ staff ที่เนี่ยค่ะได้รับการ train และการฝึกมาอย่างดี โดยเสือของเราค่ะเราเพาะพันธุ์เอง แล้วก็ลูกเสือทุกตัวจะผ่านการเลี้ยงดูจากมนุษย์ก็คือ staff ของเราเอง ซึ่งเขาจะค่อนข้างเชื่อง เรียกได้ว่าเป็นแมวได้เลยค่ะ อันนี้คือในส่วนด้านความปลอดภัยด้านอันตรายอะค่ะ เราเน้นย้ำเป็นพิเศษ แล้วก็มีการอบรมพนักงาน แล้วก็ในการที่นักท่องเที่ยวจะเข้าไปสัมผัสเสือในกรงอะค่ะ เราจะมีกฎข้อห้ามต่างๆ ว่านักท่องเที่ยวจะต้องควรระวังในด้านใดบ้าง อันนี้คือจะเน้นย้ำทุกนักท่องเที่ยวทุกคนที่มีการเข้าไปใช้บริการค่ะ แล้วก็เราจะมีความพร้อมทั้งเสือ การให้บริการทุกอย่างก็คือจะต้องพร้อมหมดแม้กระทั่งตัวนักท่องเที่ยวเอง ในตัวนักท่องเที่ยวถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวไม่มีความพร้อม หรือว่ามีการมึนเมาสุราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นการเสี่ยงเราก็จะไม่ให้เข้าไปสัมผัสเลย เพราะฉะนั้นอยากให้มั่นใจในธรรมาภิบาลของเราในการที่เรามีสวัสดิการในการเลี้ยงเสือที่เขาจะไม่ได้รับความเครียดแน่นอนค่ะ
นอกจากชี้แจงแล้วเขาคงถือโอกาสโปรโมทไปในตัวเลยนะ <laughs> บอกว่าสวนเสือเนี่ยนอกจากภูเก็ตแล้วเนี่ยมีที่เชียงใหม่แล้วก็พัทยาด้วยนะ ลักษณะของเขาก็คือเหมือนว่าจะปล่อยเสือเข้าป่าด้วยนะ สามารถขับรถไปชมได้เลยนะครับ ส่วนที่ภูเก็ตมีสกายวอล์ก เดินดูจากมุมสูงได้เลยแบบนี้ เนี่ยครับ สรุปก็ยังไม่ได้บอกเนะว่าที่ไหนเนาะคืออันนี้มันก็ต้องแบบต้องให้เอาออกมาชี้แจงอะถ้าเราไปพูดถึงเขาเดี๋ยวเขาฟ้องมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ก็คงจะเป็นสวนเสือในประเทศไทยนี่แหละเนาะ
เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีนะคะ